วันหยุดเรามาปลูกผักกันค่ะทุกคน วันนี้เราได้กล่องโฟมมา ก็เลยว่าไม่ปลูกผักไฮโดรแล้ว จะเป็นมาปลูกผักเป็นดินแทนนะคะ ได้ไปซื้อตัวดินมาแล้ว กระถางนี้เราก็จะปลูกตัวอะไรดี มีหลาย เราทุกคนมีทั้งหมด แป๊บนึง มีทั้งหมดสี่กระถาง มีทั้งหมดสี่กล่องนะคะ เราได้ทั้งหมดสี่กล่อง วันนี้ก็จะมีการปลูกผักชีแล้วหนึ่งจ้ะ ก็จะปลูกแตงโมด้วยนะคะ ก็จะมีแตงโมหวานกินช่วงเดือนหน้าร้อนเนาะอาจจะทำเมนูปั่น มีสี่กล่องค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็อยากปลูกอันนึงนะคะ ชูกินีค่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกผักกันเลย ทุกคน ตัวนี้เราว่าจะปลูกแตงโมนี่จ้า เป็นแตงโมสีดำนะคะ มันมีกี่เมล็ดอะ มีกี่เมล็ดคะ แต่ว่าเราก็จะปลูกในกระถางนี้ ก็จะง่าย ทุกคนนี่เราปลูกแตงโมกันนะจ๊ะวันนี้ เดี๋ยวเราจะเอาลงไปก่อน แล้วก็พอน้องเกิดนะคะ พอน้องโตเนาะ เราก็จะคอยเลือกต้นกล้าที่ดีที่สุด เราจะเลือกต้นกล้าที่ดีที่สุด ให้มันแข็งแรงนะคะ จะใส่หลุมละประมาณ2เมล็ดนะคะ เดี๋ยวไม่หมดเราก็เก็บไว้ก่อน เอาเมล็ดไปใส่ตู้เย็นนะคะ ไม่หมดเอาเก็บไว้ก่อน อุ้ย 2เมล็ดนะคะ เราจะปลูกเมลอนด้วย ปีนี้จะปลูกเมลอนด้วย กลบกลบดินค่ะ กลบกลบค่ะ โอเค เสร็จแล้ว1กระถางค่ะ มาต่อด้วยกระถางที่2ตัวนี้เราจะปลูกเป็นเมลอนนะคะ เป็นแคท697ค่ะ อุ้ยมีกี่เมล็ดอะ เป็นแคท697นะคะ ว้าว เมล็ดพันธุ์เขาจะเป็นประมาณนี้ทุกคน นี่เลยจ้ะ แล้วก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ หลุมละ2ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาคัดเลือก ว่าเอาต้นที่แข็งแรงที่สุดไว้นะคะ อุ้ยไม่มีกรรไกรอ่ะ อุ้ยไม่มีกรรไกรอ่ะทุกคน กรรไกรอยู่ไหนอ่ะ อ๋อมือฉีกได้จ้ะ มือฉีกได้จ้ะ นี่เลยจ้า ยังไงล่ะ จะเก่งกับฉันเหรอ เมลอนจ้า เมลอนจ้า เมลอนมาเลยสิคะ เดี๋ยวเราปลูกไม่หมดเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ เราก็จะยังไม่เสียเนาะ ยังจะปลูกได้อีก โอเค ได้อยู่นะนี่ทุกคน ดินกลบๆไว้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาจะรดน้ำให้ชุ่มเนาะ กระถางนี้เราว่าจะปลูกเป็นตัวของเป็นสลัดนะคะ ก็จะเป็น Red Oat นะคะ แล้วก็ Green Oat นี่ค่ะ Green Oat อันนี้เลย เดี๋ยวหว่านไว้ตรงนี้ แล้วก็ค่อยถอนน้องไปชำอีกรอบนึงเนาะ หวังว่าน้องหอยจะไม่มาแอบกินก่อนเนาะ ปื๊ดเยอะมากเลยอะ เดี๋ยวจะแบบแบ่งเป็นครึ่งๆ โอ้ โอ้ มือค่ะ มือไม่นิ่งเลยค่ะ Red Oat แล้วก็จะมา Green Oat ค่ะ Red Oat โอเคจ้า ได้แล้ว เดี๋ยวก็เอาดินมาคลุมสักเล็กน้อย เผื่อป้องกันเมล็ดนางเด้งขึ้นมาข้างบนนะคะ จะได้แบบว่างอกดี นี่เลยจ้ะ ประมาณนี้เนาะ โรยไปสักนิดนึง เพราะว่าตอนรดน้ำเมล็ดน้องอาจจะเด้งขึ้นมาข้างบนนะคะ นี่เลยจ้ะ นี่เลย โอเค เดี๋ยวไปกระถางต่อไปจ้า กระถางสุดท้ายแล้วในบ้านจะไม่มีไม่ได้นะคะ ก็คือตัวของผักชีจ้า อันนี้จะเป็นพันธุ์เทียนทองนะคะ เป็นเมล็ดของศรแดงนะคะ อันนี้ได้มาจากการที่เราไปนี่นั่นเนาะ ไปอบรมการปลูกผักมานะคะ นี่เราหว่านลงไปเลยนะทุกคน หว่านลงไปแน่นๆเลยจ้ะ นี่เยอะมาก นี่ นี่เลยจ้ะ นี่เลยจ้ะทุกคน อุ้ย เมล็ดสีชมพูสวยนะนี่ นี่เลยจ้า แล้วก็กลบดินเล็กน้อยนะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ นี่เลยจ้า เรารดน้ำน้องกันเลยค่ะ เดี๋ยวรอน้องงอกนะคะ เราก็จะมาอัปเดตให้ชมกันอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวรอน้องงอกอัปเดตให้ชมอีกทีนึง อันนี้เราเพิ่มใยมะพร้าวนะคะ ทุกคนจะได้แบบว่างอกง่ายๆเนาะ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะ